สวัสดีค่ะ นางสาว chutima janthaboon ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดน้ำพุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานี เขต สาม นำเสนอคลิปการสอนหน่วยสัตว์น้ำน่ารักค่ะ ให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอสัตว์ทะเลน่าอัศจรรย์กันก่อนนะคะ
สัตว์ทะเลน่าอัศจรรย์ ปลาสิงโต ปลาสิงโตเป็นปลาทะเลที่มีลักษณะเด่นคือครีบยาวแผ่กว้างสวยงาม คล้ายแผงคอของสิงโต จึงได้ชื่อว่าปลาสิงโต ลำตัวมีลายสีแดง ส้ม น้ำตาล หรือขาวสลับกัน และน้องปลาสิงโตที่ครีบหลังน้องมีพิษด้วยนะเด็กๆ พิษจะทำให้เจ็บแสบบวม ปวด รุนแรง เราจะพบได้ในแนวปะการังและน่านน้ำเขตร้อน ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนเป็นปลาทะเลขนาดเล็ก สีสันสดใส มักมีแถบสีขาวพาดตามลำตัวสีส้ม หรือเราเรียกอีกอย่างว่าปลานีโม น้องจะมีขนาดตัวประมาณ ห้าถึงสิบห้า เซนติเมตร มักอาศัยอยู่ร่วมกับดอกไม้ทะเล เพราะต้องใช้เป็นที่หลบภัย มีลักษณะพิเศษอีกอย่างก็คือ น้องปลาการ์ตูนสามารถเปลี่ยนเพศได้ พบบ่อยแถบทะเลอันดามันและอ่าวไทย แมงกะพรุน แมงกะพรุนเป็นสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลัง ลำตัวนิ่มและโปร่งใส ลักษณะคล้ายร่มหรือระฆัง มีหนวดหรือแขน สำหรับจับเหยื่อหรือป้องกันตัว แมงกะพรุนในทะเลมีหลายชนิด บางชนิดมีพิษ และบางชนิดไม่มีพิษพบได้ทั่วโลก ชอบอาศัยในเขตร้อนและเขตอบอุ่น หากเด็กๆ พบเจอไม่ควรไปจับน้องหรือแกล้งน้องนะคะ ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์เป็นสัตว์ทะเลไม่มีกระดูกสันหลังที่ฉลาดมาก มีแปดแขนและร่างกายที่ยืดหยุ่นสูง สามารถเปลี่ยนสีได้เพื่อพรางตัว มีสมองซับซ้อนและเรียนรู้ได้เร็ว มีถุงหมึกสำหรับพ่นหมึกเพื่อพรางตัวหนีศัตรู เป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่ฉลาดที่สุด กินสัตว์น้ำขนาดเล็ก เช่น ปู หอย กุ้ง ปลา เป็นอาหาร และเด็กๆ รู้ไหมว่าปลาหมึกยักษ์มีหัวใจสามดวง และมีเลือดสีน้ำเงิน เต่าทะเล เต่าทะเล เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยในทะเลเกือบตลอดชีวิต แต่ขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำ และขึ้นฝั่งเฉพาะเวลาวางไข่ โดยวางไข่ครั้งละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ฟองเลยทีเดียว เต่าทะเลมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล มีหลายสายพันธุ์ มีเปลือกแข็งรูปโดมป้องกันตัว อายุยืนยาว บางตัวอยู่ได้เกิน ห้าสิบ ปี วาฬ วาฬไม่ใช่ปลา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยอยู่ในทะเลและมหาสมุทรทั่วโลก มีหลายประเภท เช่น วาฬสีน้ำเงิน เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาวได้ถึง สามสิบ เมตร หนักกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน วาฬเพชฌฆาตที่เป็นนักล่าชั้นยอด ล่าแม้แต่วาฬชนิดอื่น และน้องๆ ทราบไหมว่าวาฬมีพฤติกรรมทางสังคมด้วยนะ เช่น เลี้ยงลูก ล่าสัตว์เป็นทีม ช่วยเหลือวาฬตัวอื่น ปลาฉลาม ปลาฉลามมีโครงกระดูกเป็นกระดูกอ่อน ไม่ใช่กระดูกแข็งแบบปลาอื่นๆ เพื่อความคล่องแคล่วในการขยับหรือหมุนตัวในเวลาที่ว่ายน้ำ มีฟันหลายแถว ฟันสามารถงอกขึ้นใหม่ตลอดเวลา และคมมาก มีหลายร้อยชนิด พบได้ทั่วโลก อยู่ได้ทั้งน้ำตื้นและทะเลลึก ฉลามบางชนิดว่ายน้ำได้ไกลเป็นพันกิโลเมตรต่อปี และมีฉลามบางชนิดสามารถมีลูกได้โดยไม่ต้องผสมพันธุ์ได้ด้วย ปลาปักกระ ปลาปักกระเป้า มีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สายพันธุ์ พบได้ในทะเล มีรูปร่างป้อม กลม หัวโต เมื่อรู้สึกตกใจหรือถูกคุกคาม จะพองตัวโดยดูดน้ำหรืออากาศเข้าท้อง เพื่อทำให้ตัวใหญ่ขึ้นป้องกันศัตรู มีผิวหนังที่เหนียว บางชนิดมีหนามเล็กๆ รอบตัว ขณะที่บางชนิดไม่มี และปลาปักกระเป้าบางชนิดมีพิษด้วยนะ หากเด็กๆ พบเห็นไม่ควรไปจับหรือไปแกล้งให้น้องพองตัวนะ ไม่ดุร้าย ถ้าเราไม่ไปรบกวนน้องก่อน โลมา เด็กๆ ทราบไหมคะ โลมานั้นไม่ใช่ปลา แต่เป็นสัตว์เลือดอุ่น เลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยในทะเลและแม่น้ำ มีสมองใหญ่ใกล้เคียงมนุษย์ สามารถเรียนรู้และจดจำได้ดี ลำตัวเพรียว หัวกลม มีจะงอยปากคล้ายปากขวดในบางชนิด ผิวด้านหลังเป็นสีเทาเข้ม ด้านท้องเป็นสีเกือบขาว ช่วยในการพรางตัวไม่ให้ศัตรูเห็น ในประเทศไทยพบโลมาได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน โลมาเป็นมิตรกับคนและเชื่อง นิยมนำมาใช้ในการแสดงโชว์และเด็กๆ รู้หรือไม่ โลมายังเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมชอบช่วยเหลือมนุษย์เมื่อจมน้ำด้วยนะ ปลาดาว ปลาดาว หรือเรียกกันว่าทะเลดาว เป็นสัตว์ทะเล ไม่มีกระดูกสันหลัง มีนับพันชนิด มีลักษณะลำตัวแยกเป็นห้าแฉกคล้ายรูปดาวเรียกว่าแขน บางชนิดอาจมีมากกว่าห้าแฉก ปลาดาวมีหลากหลายสี ขึ้นอยู่กับชนิดและสิ่งแวดล้อมที่มันอาศัย กินเนื้อเป็นอาหาร หายใจโดยการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนผ่านผิวหนัง พบในน้ำทะเลทั้งเขตร้อนและเขตหนาว และเด็กๆ รู้หรือไม่ ปลาดาวบางชนิด หากสูญเสียแขนไป ปลาดาวสามารถสร้างแขนใหม่ขึ้นมาได้
กิจกรรมเกมภาพนี้คืออะไร ให้นักเรียนช่วยกันตอบว่าภาพที่เห็นเป็นสัตว์อะไร มีกติกาดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดชิ้นส่วนของภาพให้ดูเป็นคำใบ้ สอง จับเวลาตอบภายใน สิบ วินาที เด็กๆพร้อมไหมคะ เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ปลาการ์ตูน ปลาฉลาม แมงกระพรุน ปลาดาว เต่าทะเล ปู กุ้ง ม้าน้ำ ปลาโลมา ปลาหมึก คนเก่งของคุณครูตอบถูกหมดทุกข้อไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย